สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการอัด อัดคลิปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีคนถามเยอะมากว่าใช้แอปอะไรถ่ายคลิปนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกว่าเราทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเลื่อนขึ้นไปข้างบนแบบนี้ แล้วเราก็จะเลือกปุ่มอันนี้ค่ะ ปุ่มอันนี้นะคะ กดไปเลย เราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะแบบมีเดียหรือทั้งมีเดียแล้วบันทึกเสียงนะคะ ถ้าเป็นมีเดียเนี่ยก็คือมันจะไม่ได้ยินเสียงที่เราพูดเลย แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะได้ยินทั้งเราพูดและก็เห็นภาพวิดีโอค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาบอกตามคำของทุกคนแล้วนะ ไม่งงนะคะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ